ครับผมสวัสดีอีกแล้วครับท่านผู้ชม ท่านผู้ฟัง ที่น่ารักนับถือทุกท่านยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องหวยเด่นหนึ่งหกอีกแล้ว ซึ่งเป็นแนวทาง สิบหก ธันวาคม โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมด้วยไม่นี่ครับหลักหน่วยบน ท่านชาวโรจน์ เบ่งปันศูนย์หนึ่งสอง ศูนย์หนึ่งสองอดีตก็ยาวๆนะ อดีตก็ยาวๆเนาะ เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับศูนย์หนึ่งสอง ศูนย์หนึ่งสองนะ ศูนย์หนึ่งสองเบ่งปันสามตัว อดีตก็มีหลุดบ้างเนาะอดีตก็มีหลุดบ้าง ต่อไป ครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม ใบนี้ก็เป็นแนวทางคู่สองตัว บนนะคู่สองตัวบนเนาะ ก็แบ่งปันสี่ชุดนะ สี่ชุด หนึ่งสองสามสี่เคปหน้าจอได้นะกลับตัวด้วยนะครบสองตัวบน สุดที่หนึ่งสุดที่สองสุดที่สามสุดที่สี่สี่สุดนะ ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ย ใบนี้ครับสองสูตร จับคู่ล่างสูตรที่หนึ่ง สูตรที่สองหกห้ากับสามสี่ จับคู่หกสามหกสี่ห้าสามห้าสี่ หกสามหกสี่หกห้าหกสี่ กระเบงปานสี่คู่นะเบ่งปานสี่คู่ ต่อไปกระผมใบนี้ เด่นบน เด่นล่างเด่นบนหนึ่งสองสามห้าเก้าเจ็ดนะ หนึ่งสองสามห้าเก้าเจ็ด เด่นล่างหนึ่งสองสามห้าหกเจ็ดนะ แนวทางเด่นบนล่าง ต่อไปครับผมใบนี้ ครบสิบหน่วยบน ครบสิบหน่วยบน ก็แบ่งปันฝั่งซ้ายก็คืออดีตที่แล้ว อดีตที่แล้วนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวตอนใหม่นี้ครับ ก็แบ่งปันดับแปดเก้าเหลือเด่น ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ด ศูนย์หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดนะดับไปสองตัวก็เหลือ แปดตัว ดับสองตัวเหลือแปดตัวนะ ต่อไปครับจับคู่ล่างอีกหนึ่งสูตรนะ หกห้ากับห้า หกห้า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 หกนะ หกห้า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 หก แบ่งปันสองคู่ แบ่งปันสองคู่ให้พิจารณา ไปต่อครับผมใบนี้ ดับเต็มสิบหน่วยบน ดับเต็มสิบหน่วยบน ดับเต็มหกแล้วก็เต็มเจ็ด ดับเต็มหกแล้วก็เต็มเจ็ด หกเจ็ดนะ เหลือเด่นแต้ม ศูนย์หนึ่งสองสามสี่เก้า ให้ดับสองตัวสองแต้ม เหลือเด่นแต้มศูนย์หนึ่งสองสามสี่เก้านะ ต่อไปครับผมใบนี้สิบล่างแบบสามตัว ก็แบ่งปันเก้าศูนย์สามหก เก้าศูนย์สามหกนะ เก้าศูนย์สามหกท่านผู้ชม สี่ตัว แบ่งปันสี่ตัวให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม ใบนี้ก็แบ่งปันแนวทาง ชุดบน สองหนึ่งสามหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่ง สองสามสองห้าสองเจ็ดสองเก้าสามห้า สามเจ็ดห้าเจ็ดเก้าห้าเก้าเจ็ดสามเก้าสองสอง คู่บนนะคู่บนนะคู่สองตัวบนนะ ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยสิบหน่วยบนกลุ่มกินุษ ห้าห้าเจ็ดเจ็ด เก้าเก้าหนึ่งหนึ่ง ห้าห้าเจ็ดเจ็ดเก้าเก้าหนึ่งหนึ่ง รวมแล้วสี่คู่นะรวมแล้วสี่คู่ ต่อไปครับผมใบนี้หลักร้อยชุนหลักร้อยชุนอดีตผ่านนะ อดีตชุนสอง หนึ่งท่านใหม่นี้ครับแบ่งปันชุนสาม ชุนสามตัวเดียว ท่านผู้ชมท่านใดที่ได้ผ่านมาเข้ามาแล้วก็ อย่าลืมเป็นกำลังเจอกำลังใจด้วยนะ กดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วย ใบนี้ครับสองตัวบนล่างสองตัวบนล่าง อดีตก็ผ่านนะ เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดเจ็ดหกเจ็ดเจ็ดเจ็ดแปดนะ ก็แบ่งปันหกคู่แบ่งปันหกคู่ สองตัวบนล่างนะหกคู่สองตัวบนล่าง ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม เต็มล่างเต็มล่างเบ่งปันเก้าตัวเดียว เต็มล่างเบ่งปันเก้าตัวเดียวนะ อดีตผ่านนะท่านผู้ชมอดีตผ่านนะ เดี๋ยวท่านใหม่นี้ก็เบ่งปันเก้าตัวเดียว เบ่งปันเก้าตัวเดียว ดับเต็มเก้านะ ดับเต็มล่าง ใบนี้ครับผม ก็เบ่งปันดับเต็มล่างดับเต็มเก้าเช่นกัน อดีตก็มีผ่านมีหลุดบ้างเนาะ เดี๋ยวถัดใหม่นี้ก็เบ่งปันดับเต็มล่างดับเก้าดับเก้า ไปต่อ ครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชม วันชายเต็มล่างวันชายเต็มล่าง เจ็ดแปดสองสามสี่ เจ็ดแปดสองสามสี่นะเต็มล่าง อดีตก็ยาวยาวนะอดีตก็ยาวยาว เจ้านี้ครับชาวโรดดับ หลักหน่วย ท่านก็ให้ดับสาม นะท่านก็ให้ดับสามตัวเดียวตัวเดียวสาม ท่านก็แบ่งปันให้ดับสามตัวเดียวให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยดับสองตัวบนนะ ดับสองตัวบนอาเทพเนาะ ศูนย์ แปดหนึ่งแปดหนึ่งห้าสามสี่กลับตัวนะ สามหกสี่หกสี่แปดหกหก อดีตที่แล้วนะ เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับศูนย์สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์แปดหนึ่งห้าหกสี่ห้าแปด เจ็ดแปดเจ็ดเก้า คู่ดับ คู่ดับสองตัว บน ใบนี้ครับวิ่งตัวเดียววิ่งตัวเดียวหลักร้อยสิบน้อย เบ่งปานสี่ตัวเดียวเนาะอดีตก็ยาวๆนะตัวเดียวเนาะเบ่งปานสี่ตัวเดียวนะ สี่ตัวเดียว แนวทางที่แล้วเบ่งปันห้านะแนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปันสี่รองแปด เบ่งปันสี่รองแปดนะท่านผู้ชม ไปต่อกระผมใบนี้เอ้ย เด่นเต็มล่าง ดาว เด่นเต็มล่างดาวเนาะ ศูนย์หนึ่งสองสี่แปด ศูนย์หนึ่งสองสี่แปดนะ ห้าตัวอดีตผ่านอดีตหลุดนะ อดีตหลุดไปนะ ก็มีหลุดมีผ่านนะ ต่อไปครับผมใบนี้ แนวทางใหม่นี้ครับแบ่งปันเด่นล่างสองกับห้า ผู้ใหญ่ใจดี แนวทางที่แล้ว เด่นหนึ่งกับสองผ่านสอง จับคู่หนึ่ง หนึ่งสามหนึ่งสองหนึ่งสองสองผ่าน ผ่าน ผ่านคู่สองสองนะ แนวทางใหม่นี้ครับสองหนึ่งสองสามห้าหนึ่งห้าสาม ต่อไปครับผมใบนี้รวมคู่สองตัว อดีตที่แล้วผ่านห้าสองนะ รวมตัวคู่สองตัวอดีตที่แล้วผ่าน ห้าสอง ซึ่งแนวทางใหม่นี้ครับเบ่งปันอีกแล้วนะเบ่งปันอีกแล้วนะ ก็แบ่งปันแปดเก้า แปดห้าสี่เก้าสี่ห้า แปดเก้าแปดห้าสี่เก้าสี่ห้าแปดเก้า แปดห้าสี่เก้าสี่ห้า ก็แบ่งปันสี่คู่นะแบ่งปันสี่คู่เนาะ แบ่งปันสี่คู่ ต่อไปครับผมใบนี้ หลัก ใบนี้ครับแนวทางเด่นบน เด่นบนนะ หลักร้อยสิบหน่วยนะท่านผู้ชม หลักร้อยสิบหน่วย หลักร้อย สามสี่หนึ่งเจ็ดศูนย์เก้าห้าหก หลักสิบสามสี่หนึ่งเจ็ดศูนย์เก้าห้าหก หลักหน่วยสามสี่หนึ่งเจ็ดศูนย์เก้าห้าหกนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ครับหลักสิบ หลักสิบชูนเด่นศูนย์หนึ่งสาม ศูนย์หนึ่งสามเจ็ดแปดเก้า ศูนย์หนึ่งสามเจ็ดแปดเก้านะ ศูนย์หนึ่งสามเจ็ดแปดเก้า ต่อไปครับผมใบนี้ วันนี้ก็แบ่งปันทานสิบหน่อยสิบหน่อยนะสิบหน่อย สิบหน่วยก็แบ่งปันเป็ดเก้านะเป็ดเก้า แบ่งปันแปดแบ่งปันเก้านะแบ่งปันแปดแบ่งปันเก้า แบ่งปันสองตัว แบ่งปันสองตัวให้พิจารณา ต่อไปครับผมใบนี้เอ้ยท่านผู้ชมใบนี้ก็แบ่งปันแนวทาง อดีตที่แล้วรวม รวม หลักร้อยสิบหน่วย หลักร้อยสิบหน่วยคัดด้วยแต้ม สรุปแล้วผ่านสองห้าสอง ผ่านสองห้าสองนะท่านผู้ชม เดี๋ยวท่านใหม่นี้ครับผมแบ่งปันอีกแล้วนะ หลักร้อยสิบหน่วยแต้มสองแต้มห้า ก็แบ่งปันศูนย์ห้าศูนย์ศูนย์หกหกหนึ่งเจ็ดเจ็ด สองศูนย์ศูนย์สามหกหกสามสามหกสามสามเก้าสามหกหกนะท่านผู้ชม ก็แบ่งปัน รวมเจ็ดชุดรวมเจ็ดชุดนะ ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ก็แบ่งปันทันไพรแก้ว หลักหน่วย สามเจ็ดเก้าศูนย์สี่ห้าหนึ่งสอง สามเจ็ดเก้าศูนย์สี่ห้าหนึ่งสองนะท่านไพรแก้วเนาะ ไปต่อครับผมใบนี้เอ้ยเต็มล่าง เต็มสิบหน่วยล่าง ในท่านใหม่นี้ครับเบ่งปันเต็มหกเต็ม เจ็ดเต็มสองเต็มหกเต็มเจ็ดเต็มสองอดีตผ่านนะ อดีตสรุปแล้วผ่านท่านผู้ชม ในท่านที่แล้ว สี่ห้าศูนย์ผ่าน ต่อไปครับผมใบนี้ ใบนี้ ครับผม สิบล่าง แบบห้าตัวนะอดีตก็ยาวๆเนาะ แนวทางใหม่นี้ครับศูนย์ หนึ่ง สอง สาม เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สาม เก้า เบ่งปันห้าตัว เบ่งปันห้าตัวให้พิจารณา ใบนี้ครับแนวทางครบล่าง ก็แบ่งปันอดีตที่แล้วสอง สอง แนวทางใหม่นี้ครับศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ ห้า หก เจ็ด เก้า ศูนย์ หนึ่ง สอง สี่ ห้า หก เจ็ด เก้า แปดตัวนะ แบ่งปันแปดตัว ต่อไปครับผมใบนี้ X นัน เบ่งปันวิ่งบนยาวๆแบบสองตัว เบ่งปันเก้า ห้าเบ่งปันเก้ากับห้า แนวทางที่แล้วหกกับสองแนวทางใหม่นี้ก็เบ่งปันเก้ากับห้า ห้ากับเก้า ท่านผู้ชมคลิปนี้เราเจอกันเพียงเท่านี้เนาะพบกันใหม่คลิปหน้าคลิปต่อไปนะ คลิปนี้ก็ขอบคุณและก็ขอสวัสดีครับผม